โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Dysmantle นะครับผมก็ขอต้อนรับกันด้วยนะครับผมสำหรับ part ที่ 3 กันแล้วนะครับผมใช่นะครับผมจาก part ที่แล้วแล้วนะครับผมก็ได้ ทำการ เปิดแผนที่แล้วเนาะนี่ตรงนี้ นี่ซูมให้ดูเลยช่องนี้นะครับผมแต่ยังไม่ได้ข้ามไปเลยนะครับผมก็ว่า part นี้ถ้าเคลียร์หมดหรือว่าผมเคลียร์หมดแล้ววะแล้วก็จะข้ามไปฝั่งนี้กันเลยนะครับผม ไปเปิดอะไรดูว่ามีอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะผมแต่ไอตัวนี้ยังมีอะไรแจ้งเตือนอยู่นะครับผม เดี๋ยวก็ขอสำรวจแป๊บหนึ่งนะผมก่อนที่เราจะข้ามไปอีก ฝั่งหนึ่งของแผนที่นะครับผมที่เราเปิด ไว้นะครับผมแล้วก็ไปฆ่าบอสไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับผม ไปดูกันเลยดีกว่า โอเค ระหว่างนี้ก็ฟาร์มกันเลย ว่ามีอะไรน่าสนใจให้เรา เอ้ยนี่ไงตู้เย็นก็ยังมีอ๋อลืมไปว่าตรงนี้มันล็อกครับผมเข้าไม่ได้นะโอเค เดี๋ยวดูจากแผนที่ผมน่าจะเคลียร์หมดแล้วว่ะผมว่า ใช่ไหม ใช่ครับถ้าเรายังไม่ได้ฟาร์มหรือยังไม่ได้ไปมันจะเป็นมืดๆนะครับทุกคน ใช่ครับแต่ถ้าเราฟาร์มแล้วมันจะ สว่างนะครับเอาเป็นว่าเราข้ามไปเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับใช่ละตอนนี้นี่ไงไอ้ ซ้ำศพเอ้ยมีด ชิบหายแล้วผมใช้มีดไปก่อนละข้ามไปเลยดีกว่าเฮ้ย ว้าว โอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะครับผมเฮ้ยมีแบบรีวิวแผนที่ใหม่หรือเปล่า น่าจะยังไม่จบเกมเนาะแบบเนี้ยเฮ้ยมีน้องกวางด้วยว้าว น้องกวาง โอ้โห3ตัวเลยเมื่อกี้ ว้าว ไฟเท่ดีนะครับ เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ทำได้ดีครับผมเฮ้ยผมชอบว่ะระบบแบบนี้ ว่ะ ว้าว โอ้โหมีสถานที่อะไรให้บอกด้วยนะครับผม แหม่ช่างเยี่ยมยอดเหลือเกิน โอ้โหมีอะไรวะเนี่ย มันสามารถตกได้หรือเปล่า โอเค โอ้ยสุดยอดว่ะระบบ ชอบระบบมากเลย ว้าว ถึงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยมีกองไฟด้วยจุดนี้อ้าวอย่าบอกนะว่าหยุดตรงนี้ อย่าบอกนะว่าเขามาส่งเราที่นี่ เฮ้ยมีรูปปั้นด้วย แหมรูปปั้นเราน่าจะดีเนาะ <laughs> หยอกหยอกหยอก ถึงแล้วแล้วก็ทำการ save เกมครับผม โดยการจุดไฟแล้วก็นั่งครับ จุดให้ครบ10ที่เราจะได้อะไรเป็น quest หรือเปล่า ตรงนี้มีอะไร ครับที่นอนเลยแล้วกันนะครับเผื่อมันเช้า โอเค เปิดมาก็ครับที่นอนแล้วใช่ครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ไว้ขาดเซรามิกหรือเซรามิกอะไรก็ไม่รู้ ผมอ่านไม่คล่องนะครับต้องขออภัยครับผม ไม่ใช่ไม่คล่องล่ะเผลอๆไม่รู้เลยเฮ้ยตรงนี้มีเมล็ดพันธุ์ ว่ะตรงนี้อะไรวะ เหมือน ปอกขาเลยแต่ไม่ใช่แน่นอนครับ เอาเป็นว่า ไหนดูของครับก่อนแล้วกันเอ้ยไม่ใช่ของครับของอัพ อัปเกรด ขาดถุงอ่ะตัวนี้หมักไว้ หม้อ ที่นอนสามารถอัพได้ด้วยนะครับ ว่ะเฮ้ยดีเหมือนเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยกระเป๋านี่ก็น่าสนใจโอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนอนก่อนแล้วกัน6ชั่วโมง จัดไปครับโอเคตื่นก่อนได้ไหมเนี่ยเฮ้ยโอเค10 โมงเช้า ว้าวนอนไปแล้ว6ชั่วโมง ไหนขอสำรวจก่อนแล้วกันนะครับไหนเปิดแผนที่ดู โอ้โหเดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยจากตรงนี้สู่ตรงนี้เลย มีอะไรเอ่ยด้วยตรงนี้เอ้ยไม่ใช่อะไรเอ่ยหมายตกใจนะครับ ขอเคลียร์ก่อนแล้วกัน ตรงนี้เข้าได้ไหมเข้าได้นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนรกชิบหายเลย โอเค นี่ประมาณนี้นะครับ เฮ้ยเข้าดิโอ้โหเดินยากนิดนึงนะครับ ไม่ชินกับระบบเดิน <laughs> มันเป็น ภาพมุมสูงเนาะมันก็เลยไม่ชินครับต้องขออภัยด้วยถ้าเดินติดเดินมั่ว ปึ๊บเฮ้ย ทำลายไปก่อนนะอะไรทำลายได้ ดีที่ไม่มีค่า stamina นะครับสำหรับเกมนี้ ถือว่าใช้ได้เลยแหละ โอเคเคลียร์มีเศษอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ โอเค พวกใบไม้ เอาไม่ให้หมดเอาไม่ให้หมดเอาเต็มซะงั้น อุ้ยมีผ้าโอเค แล้วก็เอาไปเก็บด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้อุ้ยหญ้ารกมากเลย โอ้โห อุ้ยมีซอมบี้เอ้ยมี เครื่องหมายหัวกะโหลกด้วยว่ะ ไม่ไปครับ งั้นผมไม่ไปขึ้นข้างบนก่อนดีกว่า ทำลายได้ไหม ซอมบี้มาง้างเฮ้ยง้างไม่ได้ มาดิ เฮ้ยเฮ้ย นี่สองทีตาย สองทีร่วงผมบอกเลยก็มาสิครับก็มาสิครับ เข้ามา หมดแล้วเหรอเร็วจัง ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ย ป้าบยิงหลบยิงหลบ ฟาดไปหนึ่งที มาดิ มาเซก็มาเซ ปั๊บปั๊บเอ้ยเฮ้ยไม่โดนป้าบไปทางหลัง เข้ามาเข้ามาเข้ามาพ่อหนุ่ม ผมด้วย โอเค ผมจะครับ เคี่ยวได้แล้วเหลืออะไร <laughs> อะไรวะนี่ มันคล้ายๆเคี่ยวอะ เคียวไม่ใช่เคี่ยวเคียว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปได้หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่มีรั้ว ล้อมกั้นไว้หมดเลย เฮ้ย มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งตรงนี้ ง้าง เอ้ยไม่ตายโอเคตายครับผม แล้วก็รถนี่ทำอะไรได้ไหมไม่ได้ครับมีอะไรเอ่ยตรงนี้ด้วย โอ้โหเป็นรูปปั้น แล้วก็อ่านไม่ออกด้วยนะครับ นี่เก็บไปแล้วก็ จะคราฟเลยไหมไม่ดีกว่า ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจที่เราไปได้ด้วย ตรงนี้ไปไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวนะเปิดได้ไหมตรงนี้ เปิดไม่ได้ครับ โอเคเข้าข้างในเลยแล้วกันนะ อุ้ยเฮ้ยโอเคประตูนี้เปิดแล้วบอกว่าไม่มีบอสนะ เฮ้ยนี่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 ซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ย ผมลืมง้างว่ะทุกคน ชิบหายแล้วโดนตบไปหนึ่งทีเลย แหมแย่ ลืมไปลืมไปตรงนี้ทำลายได้โอเค เฮ้ยมาละ เฮ้ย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 ได้ไม้ ได้ไม้แผง เฮ้ยทำไมฟาดไม่โดนเลยวะ นี่มาดิ มาสิ ก็เข้ามา เรียบร้อยหมด เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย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 เกือบโดนเฮ้ยโอ้โหโดนไปสี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ หมาดิ อุ้ยโดน14เลยโคตรแรงเลยตัวนี้ไอตัวนี้มันเล่นเป็นมันเล่นเป็นเฮ้ยอาชืบอาชืบไออ้าว <laughs> อาชืบอาชืบตายเลยแฮะไอ้บ้าเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยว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 นี่มันอยู่อ๋อไม่ใช่ตัว อ่ะเก็บของก่อนเก็บของก่อน เดินเข้ามาใกล้ๆ อุ้ยไม่ถึงว่ะ เออ เรียบร้อยตายตาย แล้วก็เคลียร์ข้างบนด้วยครับ เห็นปะนี่ไอตัวนี้ไอตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว วนก่อนวนก่อน แอบเขาข้างหลังครับ มาดิง้าง เออเรียบร้อยครับผม โอเคเอาของไปเก็บด้วย ใช่เอาของไปเก็บด้วยเอาของไปเก็บด้วย นี่เก็บแป๊บ แล้วก็ไปแก้แค้นไอ้ตัวนั้นนะครับ แหมมันทำไว้เจ็บแสบมากเอ้ยประตูนี้เปิดได้ใช่ไหมโอเคเปิดได้แล้วก็มีอะไรวงๆวะเนี่ย มันคืออะไรครับ ไม่รู้เรื่องเป็นป้ายหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นนะผม เดี๋ยวขอเคลียร์ให้ข้างล่างก่อนอ๋อไม่ใช่นี่หว่า มาดิ ตัวนี้ซอมบี้ธรรมดาครับ มีกรงเล็บด้วยนะครับ มาดิเรียบร้อย3ที แล้วก็มีตัวหนึ่งผมจำได้ไหนวะ แผนที่ข้างหน้า นี่ อย่าเพิ่งหันมา ง้าง เรียบร้อยเฮ้ยหลบจุกสเต็ป เฮ้ย มันเล่นเป็นวะมีถอยด้วย อุ้ยโดนวะ โอ้โหโคตรแรงเลยไอ้ตัวเนี้ย นี่เรียบร้อยจะแรงแค่ไหนก็มาสิครับ ได้เซรามิก แล้วก็ตรงนี้ค้น ได้พลาสติกครับผม ถังมันทำลายได้ไหมได้ปะ นี่โอ้โหเศษเหล็ก เศษ scrap ชึบไม่มีอะไรเลย สนามเด็กเล่นเอ้ยอะไรวะเนี่ย อยู่ทำลายไปก่อนนะผม นี่ เฮ้ยมันเห็นแล้ว แล้วก็ ฟาดไม่โดนนะ ฟาดนี่กิ้งออกมา ฟาดอีกทีนึงอีกทีนึง หมาเซโอเคเรียบร้อยครับ เข้าวันตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอเคลียร์ข้างนอกก่อน โอเค ทำได้แค่นี้ เดี๋ยวรอมันก่อนรอจังหวะมันเอ้ย มีลืมไปว่ามันมีค่าไอ้นี่ แบบได้ยินเสียงแล้วมันรู้ปั๊บหลบเอ้ยชุบ เฮ้ยติด <laughs> เฮ้ยชุบชุบ ฟัน ปึ๊บหลบฟันเฮ้ยไม่โดนเอ้ยอย่าเชียวอย่าเชียว ฟาด มันได้อย่างงี้สิ ฟาดนี่มาดิ ก็มาสิครับอีกทีนึงอีกเอ้ยอย่า นี่เรียบร้อย โอเค เคลียร์สำเร็จครับผม แล้วก็ทำการ ทำลายบ้านนะครับเคลียร์พื้นที่เอาให้โล่งเลย โอเค เฮ้ยฟาดให้โดนฟาดให้โดน อะไรไม่รู้ มองไม่เห็น อ่ะ เข้าไปก่อน ชึบชึบหุบไปให้หมดเลย ตรงนี้ ตรงนี้ ที่ตากผ้าใครไม่รู้ ทำลายครับแล้วกล่อง ตรงนี้เกะกะครับกล่อง เปิดประตู โอเค อ๋อ ห้องนี้เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนนะครับรก รกมากเลยตอนนี้ โอเค เฮ้ย ติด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  นี่เก็บไปครับ อ่ะเคลียร์เก็บของที่ทุบไว้ นี่ โอ้โห จะเต็มอีกแล้ว ดูดิ เต็มเร็วมากนะครับ ของเนี่ย ถังขยะใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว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  ใช่ครับ ถังขยะจริงด้วย โอเค แล้วก็เข้าหลังบ้าน ไม่มีซอมบี้แล้วเนาะ ทุบ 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 โอเค เปิดประตูไว้ด้วย นี่ โอ้โห ต้นไม้มันบังครับทุกคน มันหมุนมุมมองยังไงวะ เฮ้ย ผมหมุนมุมมองไม่เป็นวะ ไม่รู้กดอะไรครับ มันหมุนได้ไหมคลิกเอ้ย คลิกขวานี่มันมีด ไอ้บ้าเอ้ย เสียดายของทิ้ง แหม หายไปหนึ่งเลย โอเค ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ทำลายไม่ได้ ตรงนี้แล้วกัน เตียงนอนครับ นี่ ทำลายทิ้งไปเลย แล้วก็นั่งกองไฟด้วยเลยแล้วกัน โอเค ไหนเอ่ย มีอะไรให้ครับ เอ้ย ไม่ให้อัพบ้าง ไม่ได้ โอ้ ขาดไอ้นี่ ขาดเซรามิกแค่2อัน แหม เสียดายว่ะ แล้วตัวนี้ใช้อะไรบ้างวะ เดี๋ยวนะครับ ดูก่อน เซรามิกเหมือนกัน อ่ะ เอาออกเลยแล้วกัน เคียวยังไม่ได้ใช้ โอเค เดี๋ยวขอหาเซรามิกก่อนนะครับทุกคน ผมว่าขาดเซรามิก2อันเอง จะ เอ้ย อย่า เอ้ย มีตัวโยนด้วย ชิบหายละ อย่าเพิ่งโยน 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 ชึบ หลบไป หลบไป ฟาด เอ้ย เอ้ย เกือบหลบไม่ได้ วิ่ง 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 มาดิ มาดิ เอ้ย อย่า อุ้ย เกือบโดน เกือบโดน เดี๋ยว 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 โอเค ตัวนี้ตาย โอเค เหลือตัวนี้ เหลือตัวนี้ เอาติด ชิบหายแล้วผมติด นี่ มาดิ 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 เฮ้ย มันถอย เฮ้ย เออ มาสิ ก็มา เอ้ย อุ้ย โดน โดน ผมโดน โดนทีนึงว่ะ เออ เรียบร้อย ตายสักที นี่ ผ้ายากเหมือนกันนะเนี่ย มันเล่นเป็นไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ย ผ้า ผ้า โอเค เก็บมา ตรงนี้มีซากรถ มีแต่ซากรถเหรอ เฮ้ย พลาสติกครับ เก็บมา พลาสติกก็จำเป็นนะฮะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของโลกแล้ว เฮ้ย มีบ้านตรงนี้ ไปค้นบ้านตรงนี้ก่อนแล้วกัน เผื่อมีเซรามิกนะครับ นี่ เข้าได้ไหมหรือเปล่า เข้าได้ไหม อ้าว ประตูล็อกนี่หว่า ลืมไป ตัวนี้ตัวนึง ป๊าบ มาดิ เรียบร้อย ตายไปเถอะ แล้วก็ตรงนี้เยอะแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันตราย อันตราย ทำเป็นเล่นเฮ้ย เยอะ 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 มีตัวปลาด้วย ปาดฟ้า เอ้ย เออ เรียบร้อย เอ้ยเอ้ย โดน โดน เฮ้ย อาชืบ อาชืบ เดี๋ยว เดี๋ยว หลบก่อน หลบก่อน นี่ หลบ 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 เรียบร้อย เหลือตัวเดียว เหลือตัวนี้ ตัวนี้ฆ่ายาก ฆ่ายาก ไอ้นี่ มันเล่นเป็นครับ มันเล่นเป็นครับทุกคน เฮ้ย มาดิ ก็มาสิครับ ต้นไม้บังด้วย เฮ้ย หลบ หลบ เฮ้ย ยิงหลบได้ เรียบร้อย ตาย เฮ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ของไปเก็บก่อน ว่าเราเข้าไป ทุบๆตีๆแล้วกระเป๋าเต็มแน่นอนผมว่า โอเค เอารั้วตรงนี้ทุบได้ไหม ไม่ได้ครับ damage ต้อง 30 ขึ้น โอ้โห ใช้เยอะจัง ตรงนี้เราลงมาแล้วเนาะ เป็นกำแพงกั้นครับผม เอ้ย เดี๋ยวนะ มี airdrop ด้วย โอ้โห เอาไม่ได้วะ เฮ้ย บอส บอสเหรอเนี่ย ซอมบี้ใหม่ครับทุกคน เจอซอมบี้ใหม่ เหมือนไททันเลยแฮะ โอ้โห น่ากลัวเชียวนะ เหมือนไททันเลยครับทุกคน เข้าตรงไหนดีอะ ตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง ทางเข้าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว รอ จะแอบไป jump scare นะครับทุกคน เรียบร้อยตายครับ แล้วก็ทำลายด้วย เฮ้ย ได้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เก็บมา โอเค หมดยังแถวนี้ เปิดประตูเข้ามาเลย เฮ้ย ทำลายได้แล้วตัวเนี้ย กำแพง แผงห้องน้ำครับ ปาบ ปาบ เรียบร้อย ไม่ได้กิน บอกเลย ตู้หนังสือครับ ตู้หนังสือ ทุบตู้หนังสือดิ เฮ้ย เฮ้ย มีคนเยอะเลย เฮ้ย แครอท ว้าว มะเขือเทศด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ พลาสติก อะไรไม่รู้ ทำลายไว้ก่อน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรทำลายได้ไม่ได้ นี่ นี่ หิวได้ไหม ไม่พอว่ะ ทำลายทำลายทำลาย โอเคหมดยังหมดยังเอ้ยนี่ไงยังเหลือ ให้ทำลายอยู่ โอเคแล้วก็เก้าอี้ตรงนี้ด้วยกับโต๊ะ โอ้โหของอย่างอึ้งฟูผมบอกเลย เกมทำลายของ simulator ครับไม่ต้องแปลกใจ นี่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 เรียบร้อยโอเค เอาไปเก็บด้วยตอนนี้เกมนี้ดีนะครับเหมือนแบบ โอ้ถ้าชีวิตจริงเป็นแบบนี้นะครับผมแบบเป็นซอมบี้อะไรประมาณนี้ก็น่าจะ เอาของมาใช้ประมาณนี้ครับทุบหาของประมาณนี้ ถือว่าออกแบบเกมมาได้ดีครับ ผมชอบว่ะ <laughs> ชอบว่ะ สนุกดีนะเพลินดี เฮ้ย เอาเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมกดผิดผมกดผิด เอ้า มันมีตัว E ตรงนี้ทำไมอ๋อมีเตาสองเตาก็ว่าอยู่ทำไมมัน ไอ้นี่ ว่าอยู่ทำไมมัน กดเข้าเตา ผมคิดว่าให้ค้นหาของไม่ใช่ครับมันคือเตาครับ ว่ะ เก็บไปอีก โคตรจะเยอะเลยของตอนเนี้ย ฟูไหมล่ะ เดี๋ยวเก็บของหมดแล้วก็นั่งกองไฟอัพของก่อนนะครับทุกคน ต้องอัพของก่อน อุ๊ยนี่อ๋อตกใจ <laughs> แครอทเราเห็นแล้ว เดี๋ยวขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนแล้วกัน หันหน้าไป เดินเข้าไปเดินเข้าไป ง้าง นี่เรียบร้อยครับผม เคลียร์ ของโคตรจะเยอะหาล็อกเกอร์ยังไม่ได้ เฮ้ยกล่องทุบได้แล้วนะครับนี่ ทุบได้ก็ทุบไปเลยนี่โอเค อ้าวโต๊ะนี้ทำลายไม่ได้นี่หว่า โอเคงั้นผมไปนั่งเลยแล้วกันนะครับ โอเคไปนั่งเลยแล้วกัน นั่งกองไฟ นี่ก็ครับของนะครับอัพของดิไม่ใช่ครับ เฮ้ยเลเวลเราอัพด้วยใช่ครับ ตรงนี้คืออะไรไม่รู้ไม่เอาครับ ค้นของเจอของดีหรือเปล่าไม่รู้ เอาเป็น level up เร็วๆแล้วกันนะครับ เอ้ยเดี๋ยว เราครับเราอัพของก่อนดีกว่านี่ เอ้ยตรงนี้ก็อัพเอ้ยยังใจเย็นอย่าเพิ่งอัพมีด ตัวนี้ก่อนนะครับ อัพแฉลง อาวุธหลักของเราเฮ้ยใกล้จะเต็มแล้ว ขาดแค่ยางรถครับผมก็ครบ มีดเอาเลยแล้วกัน เพิ่มความแรงขึ้นไป เป็น40นะครับ ความแรงของเราของมีดนะครับ เป็น40แล้วโอเค แล้วก็ไหน ครับเลยได้อีก ครับเลยได้ ตัวนี้ โอ้โหพลาสติกเราน้อยว่ะ พลาสติกเราน้อยโอเคไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะครับ ลุย จำได้มีซอมบี้ตรงนี้ตรงนึง ง้าง ปาบอุ้ยทีเดียวตายเอ้ยเฮ้ยแรงแรง ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เข้าไปใกล้ง้าง เออ วิ่ง stealth ครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่อมาก่อน ออกมา นี่เฮ้ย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  ห่วงไกลยังวะ โยนไกลจังเลยลูกพี่ เออมาดิ เฮ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน เออยิงหลบ ทำเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ นี่นี่มาดิเออมามา ตัวต่อตัวเอ้ยอุ้ยโดน โดนไปสี่เลยไอ้บ้าว่าจะเลือดไม่ลดแล้วว่าจะ โอ้โหเลือดลดจนได้ครับไม่เป็นไร ซอมบี้ตรงนี้อยู่ไหนอ้าวติดมีตัวบั๊กครับทุกคน เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันอยู่ไหนมันก็บั๊ก อุ้ย โอ้โหเลือดลดอีกแล้ว ไอ้บ้าเออว่าจะเลือดไม่ลดซะหน่อย เดี๋ยวตัวนี้มันบั๊ก เออตายไปเถอะ ปั๊บ <laughs> ปิดประตูดีครับ ปั๊บเอ้ยหลบหลบนี่ อีกทีนึงนี่เรียบร้อยตาย ทุบได้ยังไม่ได้ครับ damage เราอยู่ที่ เท่าไหร่24ครับเออวะ damage ยังไม่พอ นี่ทุบได้แล้ว นี่โอเค เฮ้ยอ๋อแร่ใหม่ว่ะเออว่ะแร่เอามาอัพมีดเออเฮ้ย ได้นะ อ้าวทุบได้แล้ว ทุบได้แล้วนี่ว่านี่เก็บมาเออผมทำซุปกินไหม อ่ะ ทำซุปกินแล้วกันนะครับ เผื่อเพิ่มเลือด15 HP ครับ เลือดเต็มแล้วโอเคแค่นี้ก็เลือดเต็มแล้วนะครับ เออว่ะ ดีดีดี ไม่ต้องไปนอนรีเลือดครับ นี่ทุบทุบโอเค เปิดประตูได้ไหมเปิดไม่ได้ครับ ทุบไปก่อนทุบไปก่อนแต่ซอมบี้ตัวนี้น่ากลัวว่ะ เอาไงกับมันดีวะ เอาไงกับมันดีวะ ลุยเลยไหมทุกคน เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันเดินมาพอดีเห็นผมไหมนะ ไอ้บ้ามึงไม่เห็นกูได้ไงวะนะ